สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้จะพามาชม บ้านสวนของผมครับทำไว้พักยามเกษียณนะครับ อันนี้ท้องทุ่งนาครับท้องทุ่งนามองไปสวยงามมากครับท้องทุ่งนา อันนี้ก็จะมาฆ่าหญ้านะครับหญ้ารกไม่ค่อยมาดูหลายวันล่ายกเลย จะมาฉีดยาฆ่าหญ้านะใช้ ถุงดำคลุมคลุมต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ อันนี้เอาต้นมะนาวมาลงครับไว้สองต้นสองต้นมาปลูกไว้ช่วงนี้ฝนตกเลยก็รีบเอามาลงมะนาวครับ เอาต้นไม้ประดับมาลงไว้ข้างๆบ้านนะครับเพื่อประดับไว้ความสวยงามครับ แล้วเอา คนมาพ่นยากำลังฉีดยาฆ่าหญ้าอยู่ บอกหญ้าตายแน่ไม่เกินสามวันหญ้าน่าจะตายจริงเปล่าไม่รู้ นี่ครับเอาต้นไม้ประดับไว้ลงไว้ข้างๆบ้านครับเพื่อความสวยงามและเพื่อความเป็นมงคลที่ดีของบ้านสวนนะครับ มีต้นมะนาวอยู่สองต้นครับเอามาลงไว้ วันนี้ก็เอามาเพิ่มอีกต้นเป็นสามต้นครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับรอต้นไม้ใหญ่โตขึ้นมาครับ ที่โบราณท่านว่านกน้อย ทำรังแต่พอตัวแค่นี้ก็พอแล้วครับสวัสดีครับผม